ปิดปิดปิดแม่ปิดหม้อก่อนลูกเร็ว
ครับ เอาป้ายมาติดและเขียนว่าถนนลื่นโปรดใช้ความระมัดระวังแค่นี้ครับ แค่นี้เองแค่นี้แค่นี้เอง นะ ก็บอกแล้วว่าระหว่างที่ออกมาควรจะมี เพื่อที่จะเรียนออกมานะครับ วันๆจะไม่ให้แอมบูเลนซ์หรือรถกู้ชีพทำอะไรเลยเหรอครับ นอกจากฝนตกแล้วก็มายืนรอตรงนี้กันรอ นะครับ โครงการสร้างมาเป็นล้านๆนะครับแต่ไม่มีการ ป้ายเหลืองๆมาติดคำว่าถนนลื่นนะฮะโปรดระวัง โปรดระมัดระวังนี่ครับ
เนี่ยแจ้งเตือนไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แจ้งเตือนจนแบบถอดหนังสือแจ้งเตือนนะครับแล้วก็แจ้งเตือนด้วยวาจาแจ้งเตือนด้วย
มาทุกครั้งเวลาชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแม้ไม่ได้รับความเดือดร้อน ท่านจ่าสิบเอกมงคลสุวรรณิโคธรนะ
อ่ะเดี๋ยวหนูขอเบอร์ติดต่อด้วยนะเผื่อมันไม่ทำเราจะได้มาประดับกันไง
คือการแก้ไขเบื้องต้นก่อนเพราะว่าไม่ทราบว่าบริษัทนี้ทำไมเขาถึง เขาเรียกฮะเขาถึงไม่ใส่ใจกับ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 ตรงนี้เลยกับส่วนรวมแล้วก็กับ
มันน่าจะเก็บตรงนี้ให้มันเป็นพื้นเรียบก่อน แล้วก็ไปออก ไม่วันนั้นอยู่กับสทไว้เขาบอกบอยปิดแม่งเลย ใจแม่งอยากจะปิดเลยแล้วก็โดดทะลอง
อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ทำเราจะได้มาประดับกันไง
คุณต้องมีมาตรการ การจัดการให้ดีกว่านี้นะฮะ ดูแล้วก็เงียบมาดูแล้วก็เงียบมาดูแล้วก็เงียบ ว่าแก้วเขาปูนเนี่ยเขาจะสร้างเทปูนใหม่ นะครับนี่เนี่ยครับ
เดี๋ยวผมจะประชุมให้
อ่า
เวลาไม่ไรเดี๋ยวไม่เอา
ผมไม่ได้ไร้สาระหรอกครับ
เพราะว่า ต่อล้อต่อเถียงกันไม่เกิดประโยชน์มันจะหาจุดจบไม่ได้
อ่าโอเคใช่ใช่ใช่โอเคคุณคุณลูกน้องเดี๋ยว
นะอย่างนี้
เดี๋ยวคุยแต่รอ
เพราะเราคุยคุยแบบเป็นขั้นตอนดีกว่า
อ่าคุยกัน ใช่ใช่
เพราะเพราะตรงนี้เขาก็มีการแก้ไขอยู่ตลอด
พี่ต้อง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 บอกอย่างนี้นะฮะน้องเนี่ยน้องเนี่ยที่มาทำออกทำอย่างนี้ออกไปเนี่ยเพราะว่าญาติเขาว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วไม่ได้รับความเดือดร้อนเลย
ผมเข้าใจแล้วก็ผมก็บอก บอกแล้วว่าให้เขาว่าไปเดินเรื่องตามดำเนินการเลยเพราะบริษัทผมน่าจะรับผิดชอบเลย
ไม่ได้ อย่างนี้นะบริษัทไทยไทยสมายบัสเนี่ย
เข้าใจไหม เพราะผมว่าผมผมเป็นแค่ลูกน้องพี่
อ่าเข้าใจ
ผมไม่ได้อยากทะเลาะกับพี่นะแล้วก็ไม่อยากทะเลาะใครถูกไหม
อ่าใจเย็น อ่าใจเย็นใจเย็น
แต่ให้คุยไปตามขั้นตอนในบริษัทคือแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีแล้วก็จัดการไปในนั้นดีกว่าถูกไหมครับถูกไหม
แต่แต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าไอ้การสร้างเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ
นี่ครับเขามีแมคโครมาแต่ผมไม่รู้ผมก็เป็นพนักงานเขา
เพราะว่า เพราะว่าช่วยช่วย
เขาสร้างอะไร
เฉย
ประสานหน่อย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเทปูนเทอะไรให้
คือเขาทำอะไรทำอะไรตอนนี้ทำอะไร วางท่อ
ไม่ครับเดี๋ยวเขาจะขุดใหม่แล้วเทปูนให้ครับแต่ผมรู้แค่นี้แต่ผมไม่รู้ว่ารายละเอียดอะไร
ไม่ไม่
ผมขออนุญาตนะผมเข้าใจว่าพี่เป็น
ครับ
คนที่
พนักงานนะครับ
ครับ
ใช่
แต่ผู้จัดการเองไม่รู้หายไปไหน
คนเออ
ครับ
นะครับพอผู้จัดการหายไปเนี่ยเราก็ไม่รู้
อยู่ไหม
ตอนนี้เขายังไม่อยู่ครับเขาเขาอยู่
ว่าจะ คำตอบอย่างไรดี
ใช่
ผมอยากจะเชิญผู้จัดการเนี่ยขึ้นไปเทศบาลนิดนึงเพราะว่าผมลงมาหาบ่อยแล้วอยากให้ทางเนี้ยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทำข้อตกลงกันว่า
อ่า อ่าเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันอย่างนี้
อย่างนี้และอีกเรื่องหนึ่งครับไม่ใช่ว่าทำแค่หน้าข้างหน้านี้นะครับ
ต้องทำข้างในหมดถูกก็เดี๋ยวให้เขาดูครับเพราะผมไม่ใช่ผมเป็นแค่พนักงานนะพี่
นะครับ เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ใจเย็นค่ะ
ผมเป็นแค่ตัวแทนที่ออกมาแค่นั้นเอง
โอเคโอเค
พอเขาเห็นว่าเนี่ยมาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ย
พี่ต้อง พี่ต้องเข้าใจ
ผมก็ไม่ถามผมไม่เข้าใจไหมพี่
อ่า
ผมอยากจะเชิญพี่เข้าไปข้างใน
เข้าไปแล้ว
แต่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 ว่าผู้จัดการไม่อยู่ไงเข้าใจไหมตามขั้นตอนหรือยัง
ผมเข้าไปแล้วเหตุล้มสองครั้งครั้งสี่ครั้งห้าครั้งพี่นะเขาเขาต้องมีอารมณ์
ใช่ผมก็มีความรู้สึก ใช่ผมเข้าใจเขาเนี่ย
นะครับ
อ่าโอเค
ผมก็ไม่ได้ว่าเขาเลย
อ่าตอนนี้ก็ทุกคนก็ใจเย็นแล้วก็
อ่า
มาคุยกันดีกว่าว่าจะหายังไงแล้วก็
แล้วผม
ใช่
ก็ตกลงกันว่าไม่ใช่ทำเฉพาะข้างหน้าของนี้ยับอีกเรื่องนึงพาไปเรื่องนึงพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรื่องฝุ่นไอ้ปัญหามันปลายเหตุไง ต้นเหตุมันคือมันเกิดจากตรงนี้ อยากจะให้รับ รับฟังแล้วก็รับไปทำไป
ได้ครับ
เรื่องของความเสียหายในการว่า รถล้มได้รับบาดเจ็บอะไรเนี่ย
ให้ไปแจ้งความ
เดี๋ยวแจ้งความ
ป๋าคืออย่างนี้ครับ
แล้วก็ให้ให้ให้อย่างนี้ ให้ร้อยเวรมาขอเรื่องของพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดก็ดีแล้วก็ไปไล่เอาว่า
ผมว่าพยายามพูดตลอดเลยว่า
รถคันไหนที่กระทำผิดเอาทะเบียนแล้วก็เรียกคนขับหรือเรียกผู้ประกอบการไปชำระค่าปรับ เพราะตำรวจมาตอนนี้ก็คือได้แค่ เยียวยาเบื้องต้นก็คือดำเนินการในเรื่องของที่ที่เห็น แต่ส่วนความเสียหายนั้นนะต้องไปดำเนินการในขั้นพนักงานสอบสวนนะ อย่างน้องเราเหรอพี่น้องอะไรเนี่ยที่ได้รับความเสียหาย
ก็หลายหลายคนครับที่มาเพิ่มอีก
เออก็คืออย่างนี้ก็บอกเขาแล้วกันว่า พบพนักงานสอบสวนแจ้งความ แล้วให้เขามาขอไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดตรงไหนบ้าง ที่สามารถจะมองเห็นตรงนี้ได้ นะถ้ามีหลักฐานอย่างนั้นน่ะ ให้เขาออกหมายเรียกมาหรือให้มาเชิญตัวไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการออกหมายเรียกเพื่อให้ไปชำระค่าปรับ และส่วนสินไหมทดแทนต่างๆในความเสียหายตรงนั้นน่ะ
อันนี้คือทางด้าน
มันต้องไปฟ้องแพ่ง
ด้านทางกฎหมายนะครับ
นะ แต่ส่วนของตำรวจที่จะมาวันนี้ จะมาดำเนินการในเรื่องของที่จะบรรเทาผลกระทบต่อจากนี้ก่อน นะครับเบื้องต้น นะครับเอาเอาเอาอย่างนี้
อย่างนี้ครับ
อ่า
ของพี่เนี่ยเป็นเป็นในส่วนของมุมร้านอาหารนะนะคะเอ่อเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเนี่ยมันสำคัญทีนี้เวลาที่ถนนเขาพังเนี่ยเวลาฝุ่นมาทีเป็นลูกเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเป็นพายุทรายเลยอะค่ะเข้ามาก็คือเต็มร้านแล้วตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่จะต้องเตรียมอาหารให้ลูกค้าทานนะคะ สิ่งที่เราได้รับผลกระทบเลยอย่างแรกเลยก็คือแน่นอนเรื่องอาหารเสิร์ฟลูกค้ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนชุดอาหารให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยพี่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะเพื่อรอวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแก้ไขและปรับปรุงพี่ก็เลยต้องมาปิดตัวพลาสติกใสนี้เพื่อกัน ทำแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไปก่อนเนี่ยค่ะจนไปบางทีลูกค้าก็จะเลยไปเลยคิดว่าร้านไม่ได้เปิด หรือว่าร้านปิดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็อดทน อดทนรอ สองคือเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพ คิดคิดสภาพว่าเหมือนเรานั่งอยู่ข้างถนนทุกวันเลยฝุ่นเข้าตลอดเนี่ยสูดดมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้พี่ก็มันเป็นปัญหาระยะยาวเนาะระยะสั้นก็คือเป็น ที่เป็นภูมิแพ้เออเด็กเป็นภูมิแพ้หลายคนที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ทำได้แค่อดทนรออย่างเดียวจนพอถึงตอนนี้เนี่ย พอมันเป็นหน้าฝนเนี่ยความเดือดร้อนคือมันก็ไม่ได้เฉพาะที่ตัวเราแหละทีนี้มันเป็นชุมชนเป็นลูกเด็กเล็กแดงเป็นคุณแม่คุณลูกที่ขับรถพาไปโรงเรียนมาซื้อกับข้าวมาจ่ายตลาดตอนเช้าอะค่ะมาล้มตรงต่อหน้าเนี่ยเราก็ ต้องต่อสู้เพื่อชุมชนของเราอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็อยากให้เขาเห็นใจ เห็นใจเราบ้างเนี่ยค่ะ
แล้วผลกระทบเนี่ย
จริงๆพี่ไม่รู้จะเขาเขาจะฟังไหมเนาะมันอยู่ที่ข้างในเขาค่ะแค่ถ้าเขานึกถึงว่าคนที่อยู่บนรถ เป็นครอบครัวเขาเป็นพ่อเขาเป็นแม่เขาเป็นลูกหลานที่ขับรถออกจากบ้านมาหากับข้าวกินไปโรงเรียนแล้วมาล้มกับแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้สึกยังไงแค่นั้นเองเขาก็จะมีความรับผิดชอบ ขึ้นมาแล้วอะค่ะอืมค่ะ
เป็นเป็นโอ้จะร่วม หกเจ็ดเดือนแล้วนะ ตั้งแต่ทีแรกที่มาอยู่ก็คือมันไม่เท่าไหร่แต่ตอนหลังเนี่ยมันยังไม่มีฝนแต่ทีนี้มันมีฝุ่น ฝุ่นเนี่ยพอออกมาจากที่นู่นมาเป็นลูกเลยอ่ะลูกค้าผมนั่งอยู่ชั้นบนเนี่ยต้องคอยหลบกันนะเดือดร้อนกันจนทั้งร้านผมร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านที่เป็นอาหารทั้งหมดเนี่ยลูกมันมามันมันมาทั้งหมดแล้วช่วงนี้ที่เดือดร้อนหนักก็คือฝนตก เป็นขี้เลน พอเป็นขี้เลนเสร็จปุ๊บ รถมอไซค์ล้ม เนี่ยผมแทบจะเห็นทุกวันเลยนะตรงหัวโค้งเนี่ยที่มอไซค์ล้ม แล้วพอมันแห้ง มันก็เป็นฝุ่นที่นี่ไปทั่วซอยแล้ว ร้านคาแคร์บอกว่าเพิ่งจะล้างรถเสร็จ ลูกค้ายังไม่ทันมารับเลยฝุ่นเกาะเต็มแล้วต้องมานั่งเช็ดใหม่นี่คือความเดือดร้อนของผู้ประกอบการแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเราไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาหลังเขาเรามาอยู่ก่อนเขา และเขาก็ไม่ปรับปรุงอะไรจริงๆเราก็ไปแจ้งผู้ผู้จัดการร้านอ่าผู้จัดการ สาขาไปทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันแต่เขาก็บอกว่าบริษัทใหญ่แจ้งไปแล้วแต่บริษัทใหญ่เขาไม่มาจัดการให้เราก็ไม่รู้เลยจะทำไงกันต่อ
ที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เอ่อ เกือบปีแล้วครับเกือบปีแล้วเกือบปีแล้วครับ
ปีแล้วนะ ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเนี่ยนะ
ใช่ครับเกือบปีแล้ว ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างมาก
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงทาง
อยากจะฝากบอกทาง
แก้ไขให้เราตั้งนานแล้ว แล้วก็ก็คือเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้านหน้าเนี่ยเอาปูนมาลงตั้งแต่วางคานเนี่ยผมเห็นแล้วเอาปูนมาลงวางคานแต่มีคนขับรถข้างในมาบอกว่าที่เขามาลงเพราะว่าทางเข้าของเขาอะมันเป็นหลุมลึก แล้วรถมันลงไปกันชนหน้าเขาแตก เขาถึงมาทำนี่คือความเดือดร้อนของเขาเขาเลยมาทำโดยแบบเร่งรีบแต่ความเดือดร้อนของพวกเราเนี่ยเขาไม่เร่งรีบไม่อะไรเลย เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำให้เราเมื่อไหร่และจะเป็นยังไงต่อ นี่คือสิ่งที่อยากให้เขาทำให้เราผมก็โทรไปหาเทศบาลนะโทรไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งเทศกิจมาดูเดี๋ยวส่งนู่นส่งนี่มาดูแต่ผมก็เห็นมันก็ยังคงรูปแบบเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีการที่แบบว่าจะทำเพื่อชุมชนพวกเราอีกเลย อีกอย่างก็คือเขาบอกเขามาคุยแล้วเขามาอะไรแล้วถ้าเจรจาไม่ได้คุณสั่งปิดได้ไหม จนกว่าที่เขาจะทำอะไรเสร็จ คุณสั่งปิดไปเลยเขาได้เดือดร้อนเหมือนพวกเราเดือดร้อนมั่ง นั้นเขาไม่เดือดร้อนแต่พวกเราเดือดร้อนจะให้พวกเราทำยังไง ผมบอกเลยมาตรการเดียวคือถ้าคุณยังไม่ทำคุณก็ปิดไปก่อนคุณทำเสร็จเมื่อไหร่คุณค่อยเปิดเมื่อนั้นดีกว่า อันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับนะครับก็มีมอไซค์ล้มสามคนพ่อแม่ลูกล้มพอเสร็จเมื่อช่วงสายประมาณสักเก้าโมงเช้าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตัวแบบอ้วนนิดนึงก็ล้ม
วันนี้นะ
วันนี้นะครับสองรอบแล้วเมื่อตอนเช้าสองรอบแล้ว
วันหนึ่งวันหนึ่งพี่เห็นอุบัติเหตุบ่อยเลยใช่ไหมพี่
โอ้บ่อยมากครับบ่อยมากแทบจะมีทุกวันเลยนะแทบจะมีทุกวัน ส่วนกลางคืนนี้ที่เราไม่เห็นเราก็ไม่รู้แต่ส่วนตอนเช้าที่แทบจะมีทุกวันเหมือนกันวันไหนที่ฝนตกยิ่งถนนยิ่งลื่นมากกว่านี้อีก วันก่อนที่เป็นก่อนสอบวันหนึ่งอ่าวันสอบวันหนึ่งก็มีเด็กนักเรียนล้ม น่าสงสารมากอ่ะล้มทั้งชุดนักเรียนอ่ะแล้วแต่ต้องไปสอบต่อ โอ้โหดูเขาทำ แย่มากๆแย่มากๆกับการ